ประวัติและผลงานผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เสนอเข้ารับการคัดเลือกเพื่อรับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอกเตอร์เสาวลักษณ์บุญจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทับหมัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง ประวัติการทำงาน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนห้วยคตพิทยาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รองผู้อำนวยการโรงเรียนการุงวิทยาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเจ้าวัด ปัจจุบันผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทับหมัน มีรูปแบบการบริหารโครงการ To be Number One ได้รับคัดเลือกจากจังหวัดเพื่อรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิง รางวัลเหรียญทอง หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมระดับประเทศ สำนักงานเลขาธิการครุสภา รางวัลเหรียญทองแดง หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมระดับประเทศ รางวัลชนะเลิศเหรียญทองโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ร่วมเป็นคณะทำงานของสมาคมวัดผลแห่งประเทศไทย คณะกรรมการตัดสินรางวัลทรงคุณค่า โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ คณะทำงานสพฐ การพัฒนาก่อนแต่งตั้งผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยากรการสร้างวัฒนธรรมการวิจัย การใช้โปรแกรม จี เอส พี อบรมการคิดวิเคราะห์ โรงเรียนคุณธรรม พี แอล ซี การสร้างวัฒนธรรมวิจัย ผู้เชี่ยวชาญตรวจเครื่องมือวิจัยของสถาบันอุดมศึกษา ผู้ประเมินบทความวิจัยวารสารของสพฐ ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนทุกด้าน ออกเยี่ยมบ้าน จัดหาทุน ประสานงานกับหน่วยงานให้การช่วยเหลือ นักเรียนที่มีสภาพความเป็นอยู่ที่ลำบาก ส่งเสริมนักเรียนอย่างรอบด้าน ทั้งด้านวิชาการ ด้านคุณธรรม ตลอดจนทักษะต่างๆในการดำรงชีวิต ดำรงตำแหน่งหน้าที่ รักษาและเสริมสร้างวินัยในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตามกฎหมาย พร้อมทั้งเสริมสร้างวินัยให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคน สร้างผลงานที่เป็นที่ปรากฏและเป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณในด้านต่างๆ ทั้งระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ ส่งเสริมสติปัญญา จิตใจ อารมณ์ และสังคมของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลระดับภาค ระดับประเทศ และระดับนานาชาติ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรได้รับการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ จนได้รับรางวัลระดับประเทศ กิจกรรมแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในการให้ความช่วยเหลือนักเรียน ทั้งด้านการเรียน ทุนการศึกษา ปัจจัยพื้นฐานในการดำเนินชีวิต จนส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ส่งเสริมสนับสนุนเศรษฐกิจ สังคม ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญา สิ่งแวดล้อม และระบอบประชาธิปไตย ตลอดระยะเวลาในการดำรงตำแหน่ง ได้จัดหางบประมาณในการพัฒนาโรงเรียนให้มีความพร้อม ทัดเทียมกับโรงเรียนในเมือง ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างอาคารโดมอเนกประสงค์ การก่อสร้างอาคารห้องสมุด ก่อสร้างศูนย์การเรียนรู้ ก่อสร้างห้องประชุม พัฒนาห้องคอมพิวเตอร์ และพัฒนาห้องเรียนต่างๆมากมาย ในการรับราชการ ทั้งในตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน และผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ยึดถือปฏิบัติตนโดยการยึดมั่นจรรยาบรรณวิชาชีพ ส่งผลให้นักเรียน ครู ผู้บริหาร และโรงเรียน ได้รับรางวัลระดับนานาชาติ สี่ รางวัล และรางวัลระดับประเทศมากกว่า หกสิบ รางวัล รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา จังหวัดมากกว่า หนึ่งร้อย รางวัล และยึดมั่นประพฤติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรม ตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เพื่อธำรงไว้ซึ่งศักดิ์ศรีของวิชาชีพครู